ชื่อนางพรทิพย์สุนนท์นาม เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 บ้านหนองสะพังหมู่ 11 ตำบลหนองแวง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนนี้ หมู่บ้านยั่งยืน ทุกครัวเรือนปลูกผัก ไว้ใช้ไว้กินเองในครัวเรือน 100% ลดรายจ่ายให้กับครัวเรือน ไม่ต้องซื้อผักกินเอง ลดสารพิษ ความรักความสามัคคี รู้จักแบ่งปัน เส้นนี้ มีโครงการ จะให้ปลูกผักที่ หน้าบ้านทุกครัวเรือน เป็นระยะทางประมาณ 300 เมตร เป็นต้นแบบเพื่อให้ แบ่งปันให้ เพื่อนบ้านและ บ้านใกล้เคียง สามารถแบ่งปันกันได้